สวัสดีทุกคนวันนี้พวกเราจะมาคุยกันเรื่องวัฏจักรชีวิตนะ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
งั้นเรามาอธิบายกันแบบเพื่อนคุยกันเลยดีกว่า
เฮ้ย โยวัฏจักรชีวิตคืออะไรหรอ
วัฏจักรชีวิตแล้วเหรอก็คือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เราเกิดโตขึ้นจนถึงสืบพันธุ์แล้วเริ่มต้นชีวิตรุ่นใหม่ไงล่ะ
อ๋อ งั้นแปลว่าสิ่งมีชีวิตก็ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมตลอดเวลาหรอ
ใช่สิ ทุกอย่างอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ เฮ้ย โย แล้ววัฏจักรชีวิตมีกี่ขั้นตอนหรอ
โดยทั่วไปนะก็จะมี สี่ ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง การเกิด สอง การเจริญเติบโต สาม โตเต็มวัย และ สี่ การสืบพันธุ์
อุ๊ย งั้นมันก็เหมือนชีวิตคนเราเลยนะสิ
ใช่สิ วัฏจักรชีวิตของคนเราอ่ะก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ งั้นโยยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
ได้สิงั้นเริ่มจากผีเสื้อก่อนแล้วกัน ผีเสื้อนะก็จะเริ่มจากไข่ ตัวหนอน ดักแด้ และจะกลายเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัย
งั้นพอเป็นผีเสื้อแล้วก็มันก็ต้องวางไข่ใช่ไหม
ใช่ แล้วไข่พวกนั้นนะจะกลายเป็นผีเสื้อรุ่นใหม่ไงล่ะ
เอ้ย โย แล้ววัฏจักรชีวิตของคนล่ะ
วัฏจักรชีวิตของคนอ่ะของเราก็จะเริ่มจากทารก เป็นเด็กวัยรุ่นและผู้ใหญ่ไงล่ะ เมื่อเราโตนะเราก็สามารถสืบพันธุ์ได้ด้วยแหละ
อ๋อ เฮ้ย โย แล้วทำไมเราต้องเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตด้วยหรอ
หมายรู้ไหมมันจะช่วยให้เราอ่ะเข้าใจธรรมชาติ รู้ทุกว่าชีวิตอ่ะต้องการอาหารการดูแลและที่อยู่อาศัย
งั้นถ้าเราเข้าใจก็จะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นๆง่ายๆใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
นะทุกคนเราจะสรุปวัฏจักรชีวิตให้ฟัง วัฏจักรชีวิตคือ การเกิด การเจริญเติบโต ตัวเต็มวัย การสืบพันธุ์ เป็นกระบวนการการเกิดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวัฏจักรชีวิตมากขึ้นนะ บ๊ายบาย